อ้าวอรุณสวัสดิ์ค่ะหลังจาก ไปส่งของไปส่งร้านทำงานสารพัดเสร็จเรียบร้อยทานอาหารเช้าผัดกาแฟนะเดี๋ยวจะต้องตื่นรู้อีกหน่อยนึง เช้านี้ทำอะไรเสร็จแล้วมาอ่านหนังสือต่อค่ะ111กฎจักรวาล ทางจิตวิญญาณอาจารย์สาธิตธรรมเฮงสุขวันนี้มาอ่านต่อหน้าที่17ค่ะ17 17 17รูปภาพวันนี้มีแต่หนังสือ111กฎจักรวาล กฎข้อที่21ถ้ายังไม่มีความสุขจงฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะว่าความสุขจะมาเยือนเมื่อเราคิดบวกถูกต้องกล้าที่จะรู้สึกดีกับชีวิต กฎข้อที่22คุณเป็นผู้สร้างโชคชะตาของคุณเอง คุณไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณมีพลังในการเลือกเส้นทางชีวิตของคุณเองเพียงแค่เชื่อว่า ชีวิตมันมีความเป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นจากตัวคุณ และกฎข้อที่23ความคิดของคุณสร้างจากความเป็นจริงเสมอ สิ่งที่คุณคิดจะนำมาซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอเช่นกัน ดังนั้นให้มุ่งความสนใจไปที่กระแสจิตของคุณตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันเป็นพลังงานบวกหรือมีพลังงานใดแฝงนั้นอยู่จงเพิ่มพูนหรือเติมเต็มและชำระล้างมันด้วยสติปัญญา กฎข้อที่24การดำเนินงานครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นเสมอ อย่ามัวแต่นั่งเฉยเฉยชา เฝ้ารอคอยหรือรอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นไปตามยถากรรมลุกขึ้นมาทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างชัดเจนในแบบของคุณชัดเจนชัดเจนแหมไฟขึ้นแล้วค่ะเนี่ยไฟขึ้นแล้วค่ะ พลังงานบวกพุ่งพุ่งกระฉูดพุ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 ด กฎข้อที่25จงตั้งเป้าหมายชัดเจนและวางแผนที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นเมื่อคุณต้องการบรรลุอะไรในชีวิต เมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรให้สร้างแผนขึ้นมาเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายยิ่งใหญ่นั้นโดยเร็วพลัน กฎข้อที่26จงเชื่อมั่นในตัวเองจงศรัทธาในความสามารถของคุณและก็รู้ว่าคุณสามารถบรรลุถึงทุกสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้อย่างแน่นอนลงมือทำไม่ผัดวันประกันพรุ่ง กฎข้อที่27อย่ายอมแพ้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากลำบากหรืออุปสรรคแค่ไหนอย่ายอมแพ้กับความฝันของคุณทำต่อไปจนกว่าจะบรรลุถึงเป้าหมายนั้นมีสำนวนพังเพยที่ว่าความฝันไม่มีวันหมดอายุแต่คุณน่ะต้องบรรลุถึงฝันตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ กฎข้อที่28จงรับผิดชอบต่อการกระทำของคุณรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเองและอย่าตำหนิผู้อื่นในสถานการณ์ของคุณ พร้อมเผชิญกับทุกแบบทดสอบทั้งแล้วทั้งเล่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องไม่ด้อยค่าตัวเองและตัดสินใครกฎข้อที่29จงอย่าอยู่ท่ามกลางคนที่ คิดบวกกับคุณจงอยู่สิ คำนี้เขียนผิดอ่านใหม่นะคะ กฎข้อที่29จงอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวกกับคุณคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยจะมีผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตของคุณทั้งชีวิตก็มีแต่คนคิดบวกครับ ดังนั้นให้ล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดบวกที่จะสนับสนุนคุณ และช่วยเหลือให้คุณบรรลุเป้าหมายในทุกวิถีทางที่คุณปรารถนา กฎข้อที่ 30 จงดูแลร่างกายคุณร่างกายคุณคือวิหารแห่งชีวิตดังนั้นจงดื่มกินอาหารเพื่อสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสร้าง เสริม ขุมพลังแห่งชีวิตอันยิ่งใหญ่และทรงพลังทรงพลัง จบแล้วค่ะ23กฎข้อที่ 30 ในหน้าที่ 20 พรุ่งนี้มาต่อนะคะพรุ่งนี้มาต่อกฎข้อที่ 31 ในหน้าที่ 24 แต่วันนี้ ทรงพลังค่ะ คิดบวกอย่างทรงพลัง เพราะ เราเป็นผู้ที่ทรงพลังอยู่แล้วค่ะ โชคดีมีความสุข ชีวิตดี ครอบครัวดี สิ่งดีๆเข้ามา Have a nice day. Have a good day. Beautiful day.